สวัสดีครับทุกคน อยู่กับผมคุณหนึ่งนะครับ ตอนนี้ หมาบ้านผมนะสุนัขบ้านผมนะกำลังคลอดลูกนะครับ ในกรงนี้นะฮะ ไม่รู้ว่ามีกี่ตัวนะเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันเนาะ อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูร่วมกันนะ โอ้โห หมาขาวตัวสีดำหมดเลย เนี่ย โอ้ มี3ตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นว่ามีกี่ตัวนะครับ ตอนนี้มาดูว่ามีกี่ตัวนะตอนนี้ผมไปใส่มา มี1ตัว2ตัว3ตัว4ตัวนะครับ มี4ตัว ไม่รู้จะคลอดอีกหรือเปล่านะครับ รู้สึกว่ามีสีน้ำตาลนะ สีน้ำตาลกับสีดำนะ เนี่ย ให้ดูใกล้ๆ ไม่เคยเห็นเนาะ ตอนนี้กำลังเลียโอ้ยตัวนี้น่ารักมากเลย เป็นสีน้ำตาล4ตัว เดี๋ยวเรารู้นะจะมีกี่ตัวที่เกิดมานะครับ ตอนนี้เรามาลุ้นดูว่า จะคลอดอีกหรือเปล่านะครับ แม่กำลังเลีย ลูก อยู่นะครับ โอ้โห กินสะดือนะฮะ นี่กำลังกินสะดือแม่ เกิดสดๆเลยนะครับเมื่อกี้นะฮะ นี่หมาผมนี่มีอยู่บ้านเฉยๆนะครับ แต่ก็ตั้งท้องได้นะ หมาบ้านอื่นข้ามรั้วมานะครับ โอเค4ตัวก็พอนะแล้วก็ มีเยอะเลี้ยงไม่ไหวแล้ว โอเคพรุ่งนี้เช้าก็เจอกันใหม่เนาะ 4ตัวนะครับไม่แน่อาจจะมีเพิ่มนะฮะ แม่สีขาวครับ ลูกสีน้ำตาลกับสีดำนะฮะ สีน้ำตาล3ตัวนะครับ สีดำ1ตัวนะครับ ใครอยากได้ก็บอกได้นะครับ เนี่ยดราก้อนนะ มี4ตัวนะครับ เป็นไงดราก้อน เหนื่อยเลยสิ นี่ลูกครับ คลอดในกรงเลยนะครับ ก้อน หลังจากเราดูกลางคืนมี4ตัวนะครับเดี๋ยวมันดู ตอนเช้าอีกครั้งหนึ่งว่ามีกี่ตัวนะครับ เป็นไงบ้างดราก้อน โอ้ ทำไมมีเพิ่มอ่ะ มี6ตัวเลย โอ้6ตัวด้วย เมื่อคืนเราดูมันมี แค่4ตัวนะครับตอนนี้เกิดมาเป็น6ตัวนะครับ ตัวเกิดกลางคืนเมื่อคืนนี้ฮะ ประมาณ5 ทุ่มนะครับ แล้วก็ เลี้ยงสนุกเลยนะเธอ ตอนนี้มาดูอีกทีครับ ไม่ใช่6ตัวแล้วครับ8ตัวครับ นี่ฮะ โอ้ทำไมลูกดกขนาดนี้8ตัวเอ๊ะ มีหลังอานด้วยเหรอ โอ้โหดราก้อน นะสุดยอดมากเลยนะ โอ้ โหต้อง8ตัวครับ ท่านผู้ชม โอ้โห ตัวเล็กมากเลยตั้ง8ตัวนะครับ เนาะ โอ้ยใจเพิ่งเกิดเมื่อคืนเองนะครับ แม่มาละ นะครับตัวเล็กมากครับ มีสีดำ2ตัวนะครับ ทุกคน ตอนนี้ผมมาดูนะครับ จากเมื่อคืนมี4ตัวนะตอนนี้เช้ามา ดูให้ฮะ มี8ตัวครับ มี8ตัวเลยนะฮะ มีทั้งสีดำ สีน้ำตาล โอ้โหสีขาวเหมือนแม่ไม่มีเลยนะครับ โอ้โห สีดำ2ตัว เดี๋ยวมารอรู้อีกครั้งหนึ่งว่า โตมาจะสวยไหมนะครับใครอยากได้ก็บอกได้นะครับเดี๋ยวเอาให้ นะครับทั้ง8ตัวนะครับ โอเค วันนี้ก็แค่นี้นะครับพามาดู น้องหมาน่ารักน่ารักของ คุณแม่ดราก้อนตัวนี้เจ้าแม่นะฮะ อยากได้บอกนะครับ โอเค เดี๋ยวถ้าโตมาอีกหน่อยได้พาให้มาดู ความน่ารักของสุนัขบ้านผมนะครับ สวัสดีครับ